7 สิ่งที่ควรทำถ้าท่านจำเป็นต้องนอนดึก เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านจำเป็นต้องนอนดึกนะครับ ผมบอกเลยว่า 7 สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการนอนหลับครับ 7 สิ่งที่ควรทำถ้าท่านจำเป็นต้องนอนดึก เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านจำเป็นต้องนอนดึกนะครับ ผมบอกเลยว่า 7 สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ โอเคครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับ ผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายนะครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของการนอนดึกนะครับ ในปัจจุบันผมมั่นใจว่าทุกๆท่านเนี่ยแทบจะ 80-90% เนี่ยมีปัญหาว่าเราจำเป็นที่จะต้องนอนดึก เพราะว่าเรามีงานเรามีภาระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ที่ต้องทำหรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องดูแลในครอบครัวอะไรต่างๆก็ตาม บังคับให้เราต้องนอนดึก คราวนี้เราอยากมีสุขภาพดี เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องนอนให้เพียงพอต้องนอนให้ดี แต่ถ้าทำไม่ได้ล่ะ 7 อย่างนี้จะช่วยท่านได้ครับ มาดูกันที่อย่างที่ 1 ครับ ท่านนอนดึกได้นะครับ แต่จะต้องไม่ควรดึกเกินเที่ยงคืนครับ เพราะอะไรไม่ควรดึกเกินเที่ยงคืน ก็เพราะว่าในช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสุดๆครับ ช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยโกรทฮอร์โมนจะหลั่ง ถ้าท่านพลาดช่วงนี้ไปนะ ตัวโกรทฮอร์โมนที่จะเสริมสร้างร่างกายของเราให้สุขภาพดีนะครับ ให้กระดูกแข็งแรง ให้ร่างกายแจ่มใสนะครับ ให้ควบคุมน้ำหนักได้ ให้อารมณ์ดี หมดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ให้ขอในช่วงเที่ยงคืนถึงตี 2อ่ะ เอาสักนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยนะ มันจะ peak จริงๆเนี่ยตอนตีหนึ่งนะครับ ตอนตีหนึ่งเนี่ยมันจะ peak มากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้อย่างน้อยเนี่ยเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยก็โอเค แต่ถ้าดีที่สุดเนี่ยนอนตั้งแต่4ทุ่มถึงตีสองเนี่ยได้เต็มๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะนอนดึกก็ไม่แนะนำให้เกินเที่ยงคืน บางคนบอกเอ้ยงานมันไม่เสร็จ ผมบอกงี้เลยครับ มีการวิจัยครับว่าถ้าท่านทำงานหลังเที่ยงคืนไปแล้วหรือดึกมากๆเนี่ยผลงานเนี่ยมันได้นิดเดียว มันได้แต่ความตั้งใจครับ มันไม่ได้ผลงาน ท่านเปลี่ยนเป็นนอนเที่ยงคืนนะครับ คือดึกหน่อยแหละ แล้วมาตื่นเอาตอนเช้าๆตีสี่ครึ่งหรือตีห้าอย่างนี้โอเคนะครับ ได้นอนน้อยหน่อยนะครับ ตื่นเช้าหน่อย แล้วก็นอนเร็วขึ้นมานิดนึง ได้ผลงานที่ดีกว่า มาทำงานตอนเช้าดีกว่า มีการวิจัยชัดเจนนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคข้อที่1ครับ ที่จะทำให้ชีวิตดีท่านดีขึ้น แม้จำเป็นจะต้องนอนดึกก็ตามนะครับ มาต่อกันที่เทคนิคข้อที่2กันบ้างครับ ที่ท่านจะ ต้องทำเลยนะครับ ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องนอนดึกนั่นก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยแม้จะนอนดึกก็ต้องนอนติดต่อกัน 4 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำถ้าให้ดีขอ 6 ชั่วโมง ถามว่าทำไมต้องนอนติดกันต้องบอกงี้ฮะว่าการนอนของมนุษย์เนี่ยมันเป็นไซเคิลนะครับมันเป็นลักษณะที่เป็นวงรอบนะฮะมีหลับลึกหลับตื้นมีช่วงฝันเราต้องมีให้ครบครับถ้าเรามีไม่ครบเนี่ย เราจะขาด บางอย่างไปเช่นถ้าเราไม่ฝันเนี่ยเขาเรียกว่าความเครียดเนี่ยเราจะเอาออกตอนที่เราฝันเนี่ยแหละนะถ้าเราไม่ฝันเลยเนี่ยความเครียดเรามันจะทับถมไม่ดี หลับลึกก็ทำให้พักผ่อนนะครับมันก็จะมีหลับลึกสลับหลับตื้นมีหลับฝันสอดแทรกเข้ามาแบบนี้ต้องครบเพราะฉะนั้นถ้าท่านนอนทีละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงแล้วหลับหลับตื่นตื่นแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพต้องนอนอย่างน้อย4ชั่วโมงติดกันนะครับและถ้าให้ดีขอ6ชั่วโมงติดกันนะครับก็คือจะ perfect ถ้าท่านนอนเที่ยงคืนนะครับงานด่วนจริงๆขอให้ตื่นตี 4แล้วมาทำงานถ้าท่านนอนเที่ยงคืนแล้วงานเสร็จพอดีขอให้ตื่น6โมงเช้าได้นอน6ชั่วโมงอย่างนี้โอเคอย่างน้อยขอนอนติดต่อกัน4ถึง6ชั่วโมงครับมาต่อกันที่ข้อที่3ครับเทคนิคที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีแม้ท่านจะต้องนอนดึกนั่นเองครับนั่นก็คือพยายามนะครับหาวันที่เข้านอนเร็วได้ตั้งแต่4ทุ่มเนี่ยอย่างน้อย2วันใน1สัปดาห์ถ้าท่านมี7วันนะครับผมมั่นใจว่ามนุษย์เราเนี่ยมันไม่ควรที่จะต้องทำงานต่อเนื่อง7วันติดกันเลยเพราะร่างกายเรามันจะรับไม่ไหวหรอกครับแล้วผลงานที่ได้ออกมาไม่ดีถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องทำงานหนักจริงๆเนี่ยใน7วันเนี่ยท่านทำเต็มที่ไปเลย5วันนอนดึกเที่ยงคืนโอเคนะครับ แต่ถ้าได้สัก2วันขอนอนตั้งแต่4ทุ่มนะครับ จนถึง6โมงเช้านะครับ perfect นะครับในสัปดาห์หนึ่งถ้าได้2วันคือดีนะครับถ้าได้3วันดีมากถ้าได้4วันสุดยอดถ้าได้7วันโคตรสุดยอดนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับก็คือพยายามหาวันที่นอนตั้งแต่4ทุ่มถึง6โมงเช้าให้ได้ภายในสัปดาห์เนี่ย2วันเพราะอะไรเพราะ1คือจะได้ growth hormone ที่เต็มที่2ร่างกายของเราจะได้พักผ่อนได้ยาวนานเต็มที่นะครับคือง่ายๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราล้าเราหมดแรง เราจะไม่มีพลังงานหรือว่าเขาเรียกว่าความไบรท์หรือว่าจินตนาการหรือว่าความคิดอะไรที่จะไปทำงานให้มันสำเร็จหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีในสัปดาห์นึงเนี่ย นอนดึก2วันนอนธรรมดาวันนึงนอนดึก2วันนอนธรรมดาวันนึงนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นแล้วก็คือนี่ก็คือเทคนิคข้อที่3ครับที่จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นแม้ท่านจำเป็นที่จะต้องนอนดึกและทำงานมากก็ตามครับ มาต่อกันที่เทคนิคข้อที่4นั่นก็คือ power napping ครับ การนอนกลางวันอย่างมีชั้นเชิงครับ คือการนอนกลางวันเนี่ยมีการวิจัยมาแล้วครับว่าดีมากๆสุดยอดมากๆเพราะอะไรนะครับแต่ต้องนอนให้ถูกต้องนะการนอนกลางวันที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือนอนช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเย็นไม่ควรเกินบ่ายสามโมงเย็นนะครับไม่งั้นเขาไม่เรียกนอนกลางวันนะและจะทำให้บางทีเราตื่นมาเวียนหัวที่เขาเรียกว่าตะวันทับตานะอะไรประมาณนั้นนะครับตื่นมาแล้วมึนๆเพราะว่ามันนอนเยอะเกินไปนะครับและนอนกลางวันเนี่ยไม่ควรที่จะนอนเกิน1ชั่วโมงนะครับเวลาที่แนะนำจริงๆเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีเอามากหน่อยก็30 นาทีนะไม่ควรเกินนั้นเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับเขาวิจัยมาแล้วว่าถ้าท่านนั่งสมาธิหรือพักผ่อนไม่ได้ดูโทรศัพท์มือถือไม่ได้ไปเล่นนู่นเล่นนี่นะพักผ่อนร่างกายพักผ่อนจิตใจจริงๆเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเย็นเนี่ยนะครับมีคุณค่าเท่ากับการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยได้ถึง3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับถ้าท่าน กลางคืนท่านได้นอน4ชั่วโมงนะครับแล้วท่านมา napping หรือว่านอนกลางวันเนี่ยสัก20นาทีเนี่ยอย่างถูกต้องเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยท่านจะได้เวลาพักผ่อนเนี่ยประมาณ7ชั่วโมงเลยต่อวันซึ่งถือว่าเพียงพอซึ่งถือว่าโอเคนะครับอันนี้ก็แนะนำจริงๆสำหรับการนอนกลางวันอย่างถูกต้องนะครับช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเย็นนาน 15-20 นาทีไม่ต้องหลับก็ได้เป็นนั่งสมาธิก็ได้ขอห้องเงียบๆอยู่เงียบๆหรือว่าใส่ที่อุดหูหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เรา พักผ่อนสบายนะอย่าไปเล่นโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องนะครับ มาต่อกันที่เทคนิคข้อที่5บ้างครับเทคนิคข้อที่5นั่นก็คือเรื่องของอาหารนะครับอาหารที่มีวิตามิน B วิตามิน C สูงๆนะครับเช่นพวกผักใบเขียวต่างๆผลไม้ต่างๆผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวต่างๆนะครับส้มบ้างฝรั่งบ้างแอปเปิลบ้างนะครับก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้เวลาเรา นอนน้อยหรืออะไรเนี่ยเราต้องการวิตามินไปช่วยบำรุงร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทานนะครับถามว่าทานวิตามินเม็ดได้ไหมก็ได้แต่ถ้าให้ดีทานจากผลไม้กับผักจะดีกว่าเพราะว่าจะได้เรื่องของกากใยลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยครับผมมาต่อกันที่ข้อที่6ครับข้อที่6ที่จะช่วยให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นแม้ต้องนอนดึกนั่นก็คือการทานน้ำเยอะๆครับอย่างน้อยเนี่ยผมแนะนำให้ได้วันละ2ลิตรเลยนะครับน้ำเปล่านะครับโดยการเทคนิคการทานเนี่ยเฉลี่ยการทานให้เท่ากันทุกวันนะครับตื่นเช้านะครับตอนสายตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับตอนเย็นก่อนเข้านอนนี่อาจจะทานน้อยหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำบ่อยเกินไปนะครับก็เวลาเรานอนดึกเนี่ยบางทีเราจะเกิดภาวะขาดน้ำหรือที่เขาเรียกว่า dehydration ภาวะขาดน้ำเนี่ยจะทำให้ความคิด สมองของเราและร่างกายของเราเนี่ยแย่ลงโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านหิวน้ำแปลว่าท่านขาดน้ำเยอะแล้ว การดื่มน้ำที่ถูกต้องคือดื่มเรื่อยๆและไม่ควรที่จะมีภาวะหิวน้ำนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายบอกว่า ส่งสัญญาณว่าเราหิวน้ำแปลว่าเราขาดน้ำเยอะเกินไปแบบนี้ไม่ดีนะครับ บางทีจะทำให้เวลาออกกำลังกายก็ได้แรงน้อยกว่าเดิม เวลาคิดเวลาสมองเวลาประชุมอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ไบรท์คิดอะไรตามก็ไม่ทัน เรียนหนังสือก็แย่ลง เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำให้พอเพียงจึงจะช่วยได้ดีมากๆ โดยเฉพาะผู้ที่นอนดึกบ่อยๆนะครับ แล้วมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือเรื่องของคาเฟอีนนั่นเองครับ พวกน้ำดื่มที่มีคาเฟอีนสูงๆ ชากาแฟที่มีคาเฟอีนสูงๆนะครับ ไม่แนะนำให้ดื่มหลังบ่าย3 โมง เพราะอะไรครับ เมื่อท่านนอนดึกแล้วเนี่ย บางครั้งท่านอุตส่าห์ไปเข้านอนยังนอนหลับไม่สนิท ก็เพราะว่าคาเฟอีนที่สะสมในร่างกายนะครับ บางคนครับจะทำงานดึกนะครับ ทุ่มหนึ่งกินกาแฟเพื่อให้ตาสว่างนะครับ บางทีเนี่ยมันค้างไป พอท่านจะเข้านอนเนี่ยตายังถ่างอยู่เลยนะครับ มันก็นอนหลับไม่สนิท ก็ทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยยิ่งแย่ลงไปอีก ได้ผลน้อยลงไปอีก เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้คาเฟอีนนะครับ ถ้าท่านอยากที่จะทำงานดึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนะนำให้ทานเป็นพวกผลไม้ที่มีกากใยมากกว่านะครับ ก็จะได้ทั้งเรื่องของน้ำตาลที่ดีพอสมควร แต่ก็อย่าเยอะเกินไปนะฮะ มันอ้วนนะครับ แล้วก็กากใยที่ดี แล้วก็มีความ fresh ในการทำงานมีวิตามิน ก็เหมาะสมมากกว่าที่จะทานคาเฟอีนครับ และนี่ก็คือ 7 ข้อครับที่จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น แม้ท่านจำเป็นที่จะต้องนอนดึกครับ โอเคครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ 7 ข้อนะครับที่จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น แม้ท่านจำเป็นจะต้องนอนดึกครับ ผมมั่นใจครับว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะต้องมีภาวะต้องนอนดึกอะงานมันเยอะนะเดี๋ยวนี้นะ มาดูกันว่าครับ 7 ข้อมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกครับ นอนดึกได้นะครับ แต่ให้อยู่ระหว่างในช่วงไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า4ทุ่มถึงตี 2 โกรทฮอร์โมนหลั่งเยอะมากนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเที่ยงคืนของถึงตี 2เนี่ยขอให้ได้โกรทฮอร์โมนสักครึ่งนึงอ่ะ มันจะช่วยให้ร่างกายเราสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่2ครับ อย่างน้อยนะครับ ต้องนอนติดต่อกัน 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านนอนดึกสักเที่ยงคืนนะครับ ขอให้ไปตื่นสักตี 4นะครับ แล้วก็ทำงานต่ออันนี้ก็โอเคนะครับ หรือว่าถ้าให้ดีก็ตื่น6โมงเช้าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่อย่านอนแบบทีละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงตื่นมา มันได้แต่ความตั้งใจฮะ มันไม่ได้เนื้องานนะครับ ไม่เกิดประโยชน์ แล้วก็ได้วงรอบของการนอนไม่ดี ได้ประสิทธิภาพของการนอนที่แย่นะครับ มาต่อกันที่ข้อที่3บ้างครับ พยายามนะครับ หาวันที่นอนก่อน4ทุ่มบ้างนะครับ ในสัปดาห์สัก 2 วันนะครับ จะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับโกรทฮอร์โมนเต็มที่ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไม่ล้าจนเกินไป ข้อที่ 4 ครับ ต้องมี power napping ครับ ก็คือการนอนหลับหรืองีบหลับที่มีประโยชน์นะครับ แนะนำช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงเย็นไม่ควรหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตึกนอนเขาเรียกว่านอนตอนบ่ายเกินไปตอนกลางคืนตาแบบสว่างเลยอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ก็ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย3และการนอนระยะเวลาเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีพอครับ ห้ามเกิน 1 ชั่วโมงนะครับ ถือว่ามากเกินไป เพียงท่านนอน 15-20 นาที หรือว่านั่งสมาธิหาที่เงียบๆ อย่าเล่นโทรศัพท์นะครับ แบบนี้จะมีคุณค่าเท่ากับการพักผ่อนถึง 3 ชั่วโมงด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ มาต่อกันข้อที่ 5 บ้างครับ ให้ทานอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆครับ และวิตามิน B สูงๆด้วยเช่นกัน พวกนี้อยู่ในไหนครับ ผักใบเขียวผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวต่างๆนะครับ เช่นอะไร เช่นส้มแอปเปิ้ลนะครับ ฝรั่งพวกนี้นะครับ มีวิตามินสูงนะครับ ช่วยผิวพรรณดีเอ่ยช่วยให้ร่างกายสมอง bright เอ่ยไม่เพลียไม่อ่อนเปลี้ยจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็แนะนำจริงๆ มีกากใยนะครับ ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ มาต่อที่ข้อที่ 6 ครับ แนะนำให้ทานน้ำเยอะๆนะครับ วันหนึ่งอย่างน้อยประมาณ 2 ลิตร ผู้ที่นอนดึกมักมีภาวะขาดน้ำมากกว่าปกตินะครับ และโดยส่วนใหญ่เรามักที่จะ ทานน้ำน้อยกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 7 กันบ้างครับ นั่นก็คือพยายามอย่าทานคาเฟอีนหลังบ่าย3โมงเย็นเพราะจะทำให้ท่านตาค้างนั่นเองครับ แล้วก็ทำให้นอนหลับไม่สนิทนะครับ และนี่ก็คือ 7 ข้อครับ ที่จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นนะครับ แม้จำเป็นต้องนอนดึกครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ